อ๋อที่ที่ตรงกลางบูบูเหรอ สปิดแต่ว่านั้นอะ
ใช่สปิดเป็นเชือกโลบ ปิดคือโลบ
ที่กูลืมจริงไอ้ด่านแหละต้องเข้าไปเล่นก่อน หน้าแล้วกันกูอะ
ผมลืมเปิดไมค์นี่หว่า
เฮ้ย เซตเนี้ยโหด นี่คอมแข่งเลยนะ แต่ผมบอกเลยว่าผมเจ็ตเนี่ย win rate ศูนย์เปอร์เซ็นต์ วันนี้เราทำให้มันเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ไปดูฝั่งโน้นเอ้ยได้อยู่ได้สามแบบ อื้อเลย
กูพูดเลยนะ
เฮ้ย
พวกมึงโชคร้ายแล้วล่ะ
ไม่ไม่ไม่อันนี้ไอดี
เกมสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับ
อันนี้ไอดีเพื่อนเขา
อันนี้เพื่อนเขา
เออเขายืมมาเล่นอ่ะเขาเขา
ดูกลางให้แล้วกันนะทาง
หาเล่นไม่ได้เหมือนกัน
กูเล่นไหนเนี่ย
ผมดูกลางให้
กูเล่นไหนเนี่ยพี่เอ๋ย
อะ
ผมเล่นไหน
ตัวไหนอะ
เลน่า
เลน่าทางได้กลางกับช็อต เอ
สมัย เดสหนึ่งจุดหกเนี่ยปืนพกผมพอได้
ใช่ไหมโอเมนอ่ะ
เออมึงมีสโมกไงกิน ได้ยินปะ
ได้ยิน
เออ
เลยสนใจป่ะพี่
ทำไมอันไหน
ไอพีเอสมันไม่โชว์วะ
เฮ้ย เชี่ยตาหน้าตาหน้าตาหน้า เฮ้ย ช็อตเอ้ยบีลิงสองตัวบีลิงสองตัว
ไอ้บีลิงขึ้น
ตายหนึ่งตายหนึ่งเลยตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
เหลือสองพี่เหลือสอง
เฮ้ยเหมือนมันจะเข้าเลยว่ะ
เตะเก็บหัวแตก
กูเล่นแล้ว
อีกสองตัวสองตัวบีลิงสองตัวบอย
โอ้สามสิบสามสิบ
ลืมปิดเพลง
อุ้ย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 
นี่
ชิบหายแล้ว
คุกกี้รันก่อน
เอานะเข้าเอปะ
ใช่ใช่ใช่กิน
อยู่อยู่การเด้นตัวนึงช็อตเข้าตัวนึงการเด้นการเด้นไปแล้ว
บอมดรอปบอมดรอปการเด้นเที่ยว
สองตัวเลยสองตัวเนี้ย
Last player standing.
อยู่กลางพี่ กลางตัวหนึ่ง
ตัวตัวการเด้นแม่ง
เสียงเซฟมันบิน
ใช่
เฮ้ยเยอะเอ้ยไข่มากเอ้ยบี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 สมองส่งมา
สแกนทางออกให้ โอ้โหเลยนะโดนไปหน่อย
สมองพี่มีแล้ว
เดี๋ยวหน้าเข้ามา
อุ้ยโดนโดนไปหนึ่งเลยนะ
โอ้โห โอ้ยเอ้ย
สมองให้แล้วซ้ายขวาลูกตายแล้วห้าตัวห้า
ร้อยใกล้
Grounded. Spike planted. Last player standing.
ไอ้เหี้ยไปเก็บปืนศูนย์นัดขึ้นมือ skin skill ไปทุกตัว บีลิงมี
เงียบ
มีตัวหนึ่งเคาะอยู่เคาะไม่หยุดเลย
เดียว
เฮ้ย top mid Sova นะมัน double shock dart มาเมื่อกี้ ช็อตสาม
กูไม่ได้ส่งไปลิงนะบอย
เออ
พี่มูตอบอยู่
โอ้ยเหี้ย จัง เอไม้สามตัว
เข้า
อติพี่โบ
The hunt begins.
เดี๋ยวพี่รอสโมกให้รอมันออกก่อนมีเสียงปะ
นี่เป็นสแกนไปไหนไม่รู้
เฮ้ยได้ได้ได้เอนะลองบีเลย ได้เอ
กูเลยวะ
เหมือนช็อตจะเข้านะปล่อยช็อตเข้านะเอ้ยระวัง
ได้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 คือผมได้ A main อะสบายเลยรอบนี้
ได้ main ใช่ไหม
ใช่ครับ
สูงล่าง
แต่พี่ระวังนะผมอ่าได้ได้อยู่ตรงนั้นได้อยู่
โอ้เดินทะลุสโมกมาเลย
อาเด่นขึ้นเลย
เล่นตายพี่มีปะ
ข้างบนอีก
ตาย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 
การเด้นการเด้น
ตัดปะตัดปะ
ระวังช็อตระวังช็อต
ไม่ใช่
เห็นยังเห็นยังตัวนี้อยู่ไหน
เฮเว่นอยู่ดูเฮเว่นอยู่แป๊บนึงนะกำลังเดิน
สแกน heaven
อ้าว
โอเคโอเคโอเค
มาแล้วว่ะ
ยังไม่เข้ายังไม่เข้าอยู่บีเมน
อ่าดูอยู่ กลางฮะ
นับหนึ่งว่ะเพื่อนๆน้องๆนับหนึ่งพิลาน่าไปเกิน โดนช็อตเข้า
ยังไม่เข้ายังไม่เข้ายังไม่เข้า
กลางจะเข้า short จะเข้า short เปิดเป้ารออยู่ short
Thirty seconds left.
มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยบอยเอา snipe ป่ะบอย
เออถ้า snipe ได้เล่น
เอาเออ snipe สองไปเลย
มีเล่นมินหน้าพี่
เป
สมาธิ
Get out of my way.
A มี
มีลิง
ลิงเยอะ
A แล้วป่ะ A มาเลย
จะมาพี่เอ๋ย
ใช่ใช่ใช่นี่เทลนี่เทลด่วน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 
ขวาได้เอแล้วพี่ขวาได้เอแล้ว
เจ๊จะได้เข้า
ผมมีบายนะผมมีบายนะ
แดนมาแล้วพี่
สวิตช์สวิตช์
สวยพี่
One enemy remaining.
สวิตช์ตายสวิตช์ตาย
สุดท้ายน่าเป็นตัวยิงธนูเล่นจากไกลๆผมว่านะ
เกียร์โดดยิงพี่เอ๋ย
เฮ้ยข้างหน้าเอ
หกหกไปพี่หกหกไป เดี๋ยวพี่ดูดูดิพี่
เดี๋ยวหาข่าวให้ก่อนบอย
ไหลพี่อยู่
ได้เอกแล้วได้เอกแล้ว
ตะโมแล้วตะโมแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลยระวังระวังช็อตเข้าตอนอย่างเดียวตอนนี้
ช็อตให้อยู่ดูช็อตให้อยู่
กลางออก กลางเดินนะกูถอย
เฮ้ยเรามาเดินออกมาแล้วนะเว้ย
อ่ะกลางออกมาแล้วพี่กลางออกมาแล้วอยู่กลางเราแล้ว
มันเข้าเกิดเราไม่ได้ใช่ปะ
มัน market ได้มันเข้าเกิดไม่ได้ market ได้ เลน่านะเลน่าอยู่กลาง
กี่ตัว
ดูลองตลาดพี่โบ
ที่รู้คือตัวเดียวพี่เลน่า
พี่เมย์มีอีกใช่ไหมพี่
อีก
ไม่มีเอเลยอ่ะ
เข้าพี่โบเข้าไปพี่
ไปดู short ดิผมทิ้งละ
ทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้งเลยไปเลย
One enemy remaining.
ตัวนึงนะพี่โบ
จะไม่ผ่านอีกพี่โบ
ได้
ข้างในทะลุ
มามาพี่เอ้ย
สมองรออยู่
ตายไปแล้วตัวหนึ่งบอย
พี่กินดูกลางหน่อยพี่
โอ้ยอยู่กลางอยู่แล้ว
อ้าว
กลางใกล้กลางใกล้
One enemy remaining.
มาแล้วว่ะ
อ้าว
เ
ไม่ได้
พอหน้าโดนเราแน่เรามีสแกนเนี่ยอ่าไม่พี่บูสแกนเอนี่หว่า
อ๋อเดี๋ยวแดดเข้าซ้ายให้
เอาไปละเอาไปละ
ไม่เอาอย่าเพิ่งเอาเลย
เอาไม่เอาแล้ว
โอ้โห
เอาดิ
มันอยู่มันสโมกปิดอะ
ตายตายตาย
<laughs>
อยู่ตรงช็อตช็อตที่เขาชักปืนอยู่
โหลดอยู่ไป
เฮ้ยมันปล่อยมันปล่อยลึกนะ
ขวาอยู่ดูขวาอยู่
โอเมนอยู่ heaven เอ
ไอ้บอยบอยมึงเช็คขวาใกล้กูทีดิเดี๋ยวกูล็อกล็อกไกลให้
เอ้ยเดี๋ยวพี่มาเอ้ย
โอเคพี่
เออได้ยิน
อ่ากูล็อกไกลให้
ผมโพนะผมโพอยู่
ระวังนะระวังเออกูดูซ้ายให้กูดูซ้าย
ผมโพอยู่
แฟดกูแฟดกูแฟด
มัน reposition อะผมว่ามันน่าจะ reposition อยู่ใน site
ไม่ได้บอย
โอ้มันยืนข้างบน bomb drop
กูส
มันยืนบนกล่องว่ะ
โอ้ยเฮียกดผิด
เว้ยมันยืนบนกล่อง A short พี่ไป drop นะ
ไปไปเฮฟ
บ้านมันบ้านมันตัว
ใต้ heaven เคลียร์ใต้ heaven เคลียร์เคลียร์ใต้ heaven อีกด้านอยู่เคลียร์หมดเคลียร์หมด
ช็อตช็อตช็อต
ไอ้บอยไม่ได้ว่ะ
เอ้ยเฮฟไปนะ
ถามไปตัวนึงเหมือนกัน
ตายตาย
สวยพี่
ถามไปตัวนึง
เก็บบล็อกเก็บบล็อก
ได้กูได้กู
ต้องเก็บ bomb ไป
One enemy remaining.
ไอ้เฮียนี่อยู่บี
อยู่ซ้ายมัน
โอเค
วางเลยวางเลย ดักอยู่ดักอยู่กระจก
left.
มาละบ้านมัน
มาละมา heaven มา heaven มา heaven สแกนสแกนไปปะจะจับไม่รู้เฮียแม่
ที่ขดไว้เฮีย
ไม่ใช่ไม่ใช่จนเดือ
อ๋อ
ตายไม่นะพี่
ลองซ้าย
โอ้โหเย็ดแม่เข้าหัวไอ้สัตว์
ตาย
ปล่อยพี่มีอีกนะมีอีกนะมีมีมีตัวว่ายตัวนึง
เจ็ดหายเจ็ดหาย
บอมอยู่ไกลพี่ผมต้องไปเก็บบอม
ปล่อยพี่โค
โอ้ยกระสุนหมด
One enemy remaining.
ตัวว่าอยู่นี่ตัวว่าอยู่
ตรงไหน
อยู่บีล่าสุด
เรือมันหายมาแล้ว
พี่ออกไปเก็บพี่
อยู่เอฟเอ
โอเคโอเคโอเคผมตัวอยู่
ผมไข่
ไอ้ลองเอชาร์พารานอยเอชาร์พารานอยระวัง
ไข่ลูกหนึ่งเพื่อดักมัน
Placing swarm grenade.
ถึงไปเอาไข่
Out.
Scanning ahead.
มันมันแบบที่มันมันชัวร์จัดเลยนะพวกเนี้ย
อุ้ยกินดูดิไข่ติดพี่
ไปอยู่นี่สองตัวอยู่นี่สองตัวอยู่บีสองอยู่บีสองอยู่บีสองขั้นต่ำเลยแล้วก็ซีทีหนึ่ง
บีสอง
เออบีสองซีทีหนึ่ง
เออพี่ชัยโดน
ยิง
โอ้ไว้ก่อนโอ้ไว้ก่อนโอ้ไว้ก่อน
ช้าแล้วเพื่อน
Blocking sight.
ออกอีบล็อกเลย
Night night.
มันขึ้นมาแล้วพี่กิน
ครับนะคุณสแกนเฮเว่นเลย
Blocking sight.
สแกนเฮเว่น
คือเจ็ตที่พี่กินหายเหรอไปพี่
วางได้เลยพี่
You will not kill my ally.
ตรงไหนฮะตรงไหนฮะ
อยู่กลางนะอยู่กลาง
กลางเหรอเดี๋ยว
ใช่
ใช่
มาเฮฟแล้วอีกอีกกี่วิพี่สแกนได้อะประมาณแล้วพี่ระวัง
เก้าเก้าสิบเก้า
สิบเก้าวิ
โอ้ไม่ทันแล้ว
ขึ้นหน้าก่อนเลยให้นัดหนึ่งขึ้นหน้าลงไปเอ้ย
ไม่ได้มากลางเลยนะ
ปิดประตูนะปิดประตูนะ
พี่เจอแล้วพี่
One enemy remaining.
สวยเฮ้ยมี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 ตาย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 โอ้โหเหลือยี่สิบ
อยู่กูสองตัวอยู่กูสองตัว
เดี๋ยวเนี่ย
โอ้พี่เอ้ยมันจะอยู่ออกมาได้เอาว้าวกลับไปแล้ว
ไปเย็นไว้ลูก
แป๊บนึงเดี๋ยวเก็บมีดเอ้ยเก็บบอมคืนก่อน
อ่ะล็อกไว้
I got the spike.
บนหัวมึงอยู่
เออยังไม่ต้องใช้ไอ้ skill ก็ได้เดี๋ยวเขาใช้เคลียร์วายตอนเข้า
Placing alarm bot.
เจ็ดมีเจ็ดมา
เฮ้ยมาสแกนมาสมการระวังแล้วไอ้
smoke fail นะแป๊บนึงขอเล็ง market แป๊บนึงชะเง้อ market หน่อยเถอะถ้า smoke หมดมึงต้องเชงเง้อสแกนกลางให้
ผมรอควันหมด
โอ้โหพลาด
ผมดูชั้นอยู่ผมดูชั้นอยู่ผมดูชั้นอยู่
เนี่ยแม็กจะหมดแล้ว
ช็อตไม่ปาดว่ะช็อตขวา
หน้าเอกลับหน้าเอกลับ
ไอวายอ่ะพี่เป็นไงบ้าง ให้ผมไข่ไหม
น่าน่าน่าจะไม่มีวายเมื่อกี้ได้เสียง
short เคลียร์ short เคลียร์ short
ผมว่าไข่ไข่เหลือพี่เลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยหลัง
ไอ้สัตว์เลยว่าเลยเหี้ย
เหี้ยไข่
ดีแล้วไม่เป็นไรกินดีแล้วเอาใหม่เอาใหม่
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
ไอ้บอลเดินเข้า B ไอ้บอลเดินเข้า B
Turret out.
ไอ้บอลเดินเข้า B
หรือว่า B ดีกว่าวะหรือยังไงดีวะหรือระบายสวยอ่ะ
รอแล้วรอแป๊บ
ตก B ละ B ละไอ้บอลอยู่หลังสองคนที่บ้านได้เลยสบายสบาย
มันไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็นผมมันคิดว่าเคลียร์
เคลียร์ B
Thirty seconds left.
ไปเลยเฮ้ย B ไป B วิ่ง B ทันปะวะ
พี่พี่บอยกลับมาได้พี่
ทัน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 
ทันทันทัน
สับตรงกลางสับตรงกลาง
เอากลางเอากลาง
เอาไม่ทันแล้วออกมานี่แล้ว
ไม่ทันแล้วเนี่ย
ไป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 
Blocking sight. Blocking sight.
One enemy remaining.
ล่าล่า
Ten seconds left.
ร้อยยี่สิบสี่ร้อยยี่สิบสี่สุดท้าย
ไอ้สัตว์เอ้ย
เราลูกซองกับชาร์จเราลูกซองกับชาร์จ
Get out of my way.
ผมเจ็บอ่ะ
โอเคโอเค
อ่าอ่า
ตายมันตายมันตายมันตาย
ใจเย็นใจเย็น
โอเมนอีกตัวนึงเมื่อกี้มันมาบายส่ง
แน่นอน สองแน่
พี่กีนบอมอยู่กับพี่บอยว่ะ
มาหนึ่ง
บอมอยู่เอาเดี๋ยวผมเอาเดี๋ยวผมเอาผมเอาพี่ได้ไหมนะ
Be faster.
อันนี้ซวยว่ะช่วย
เออสวยไม่เป็นไรดีแล้วครับดีแล้ว
ตากลางอยู่
พี่ว่าเข้าไหนดีอ่ะ
รอรอก็ได้นะจริงๆรอรอสักสามสิบวิเผื่อเผื่อกูฆ่าได้ตัวหนึ่งเว้ย
เออรอรอเจอดีกว่ารอเจอดีกว่า
แล้วผมดูช็อตให้พี่กิน
เออมุมกูดีมากเลยเว้ยสแกนกลางกูไม่โดนสแกนกูไม่โดนสแกน
สแกนอยู่ไหนอะ
สแกนจากกลางพี่ถ่ายมันถ่าย
จากบ้านจากบ้าน
กูเดิน
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวหาข่าวให้ไหม
เฮ้ยไอ้ฟังกูนัดกลางว่าสแกนจากบ้าน
เดี๋ยวแล้วดูทางตัดบ้านลองพี่เผื่อ
เออ
มาแล้วมามาเอมาเอ
One enemy remaining.
โซว่าโซว่าน่าจะได้บี
โอเปอเรเตอร์ช็อตเจว่ะไม่ทันละ
มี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 
ไม่ปาด
โอ้พลาดเจ็บ
ตาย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 
พี่กับพี่
ตัวเดียว
กลับไปแล้วมันกลับไปแล้ว
ตาย ระวังกลางกิน
ผมสมการให้ลูกหนึ่งพี่
Placing swarm
เพราะว่าอยู่บี เฮ้ยเสกอยู่เสกอยู่กลางเอกเสกตาย
เล่นกันเล่นกัน
ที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 คอนเฟิร์ม
เฮ้ยยันแม่เป็นไงเฮ้ยคนดูไอ้เหี้ย
อะไรวะ
โคตรมันผมจะปาไข่ขึ้นเลเว่นแต่มันเด้งมันเด้งกับเรามาตรงบอม
น่าจะซีทีไปกลางอ่ะ
น่าจะช็อตว่ะ
ดูช็อตผ่าน
ค่อนข้างชัวร์
เอาดิสามพวกกูมาสองเป้าตอนนี้มาดิ
สองหัว
บอดเอเมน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 แตก
ไป
<laughs> เฮียมัน เหนื่อยจังวะแต่ละเกม